ประเพณีการแข่งเรือนะคะ ก็มีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครค่ะ นั่นก็คือหัวพญานาคหางวันนะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ น้องก็อยากจะบอกว่า ไปแอ่วไหนบ่ม่วนใจเต้าเมืองน่าน ไปอยู่ไหนบ่เบิกบานเต้าบ้านเฮา ไปตีไหนบ่สุขเต้าภูมิลำเนา งามภูเขางามวัฒนธรรม งามผู้คนเจ้า ขอบคุณเจ้า
ขอบคุณครับ
ค่ะ หมายเลข4นะคะ ตอบคำถามเรียบร้อยแล้วค่ะ นางสาวบุญยนุชธนพัฒน์มหาวงศ์อำเภอเมืองน่านเป็นผู้ส่งเธอเข้าประกวดค่ะ
ต่อไปเชิญหมายเลข 16 ตอบคำถามครับ
หมายเลข 16 ค่ะ นางสาวชนิดายาวิชัยอำเภอปัวเป็นผู้ส่งเธอเข้าประกวดค่ะ
เธอเลือกมาหนึ่งซองคำถามแล้วต้องลุ้นกันว่าคำถามในซองนั้นจะถามเธอว่าอย่างไร
ค่ะ
ฟังคำถามจากพี่จ๊อบสองรอบด้วยกันนะครับ คำถามถามครับว่าหากคุณได้รับตำแหน่ง คุณจะมีส่วนร่วมส่งเสริมให้เมืองน่าน เป็นเมืองสุขภาพได้อย่างไร ฟังคำถามอีกครั้งนะครับ หากคุณได้รับตำแหน่งคุณจะมีส่วนร่วมส่งเสริมให้เมืองน่าน เป็นเมืองสุขภาพได้อย่างไร เชิญตอบคำถามครับ
ค่ะจังหวัดน่านของเรานะคะ ปัจจุบันมีสังคมผู้สูงอายุนะคะ มากเป็นอันดับต้นๆเลยก็ว่าได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ แสดงให้เห็นว่าเมืองน่านของเรานะคะ มีผู้สูงอายุที่สุขภาพแข็งแรงค่ะ และตอนนี้นะคะคิมก็อยากจะผลักดันให้จังหวัดน่านของเรานะคะ เป็นเมืองโมเดลค่ะ นั่นก็คือเมืองสุขภาพดีวิถีชุมชนคนอายุยืนค่ะ หรือน่าน Healthy City Model นะคะ เมื่อเราจะมีสุขภาพดีได้นั้นนะคะ เราก็ต้องกินอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ ออกกำลังกาย รวมไปถึงสิ่งแวดล้อมที่ดีค่ะ จะส่งผลให้ตั้งแต่ภายในจิตใจของเรานะคะ ออกมาจากด้านนอกสุขภาพเลยก็ว่าได้ค่ะ และคิมก็อยากจะรณรงค์นะคะ ให้ทุกคนนะคะ รักษาสิ่งแวดล้อม เที่ยวในธรรมชาติ ร่วมกันเป็น The Art of Action นะคะ ในการท่องเที่ยวเมืองน่านนะคะ ในรูปแบบธรรมชาติ โดยร่วมกันเป็นรูปแบบของ Sustainability Intelligence Festival ค่ะ โดยการท่องเที่ยวเมืองน่านนะคะ รักษาธรรมชาติไม่ทิ้งขยะลงสู่ธรรมชาติ และที่สำคัญนะคะ คัดแยกขยะด้วยนะคะทุกคน ค่ะ แล้ววันนี้นะคะคิมก็พร้อมที่จะเป็นอีกหนึ่ง role model อีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ผ่านการเป็นกระบอกเสียงบนเวทีนางสาวน่าน เพื่อผลักดันพัฒนาและประชาสัมพันธ์จังหวัดน่านของเราค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอให้โชคดีนะครับ
ค่ะ หมายเลข 16 นางสาวชนิดายาวิชัยค่ะ
ต่อไปขอเชิญสาวงามหมายเลข 20 ครับ
หมายเลข 20 ค่ะ นางสาวทิตินันขันชัยค่ะ ดรโอคลินิกเป็นผู้ส่งเธอเข้าประกวดค่ะ
ติดตามว่าคำถามในซองที่เธอเลือกจะถามเธอว่าอย่างไรนะครับสำหรับผู้เข้าประกวดรอบสุดท้าย หมายเลข 20 ฟังคำถามจากพี่จ๊อบนะครับ หากคุณได้รับตำแหน่งนางสาวน่าน ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่แห่งไหน ที่คุณอยากจะแนะนำให้กับนักท่องเที่ยวได้รู้จัก เพื่อเป็นการส่งเสริมพัฒนาและเป็นจุดขายในการท่องเที่ยวต่อไป อีกครั้งนะครับ ถ้าหากคุณได้รับตำแหน่งนางสาวน่าน ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ แห่งไหนที่คุณอยากจะแนะนำให้กับนักท่องเที่ยวได้รู้จักเพื่อเป็นการส่งเสริมพัฒนาและเป็นจุดขายในการท่องเที่ยวต่อไป เชิญตอบคำถามครับ
ค่ะสำหรับที่เที่ยวในน่านนั้นมีมากมายเลยค่ะ แต่ว่าเหล่านักท่องเที่ยวแล้วอาจจะเข้ามาแล้วจะได้เที่ยวแค่ช่วงน่านเหนือค่ะ แต่ว่าที่น่านนั้นมีอะไรอีกมากมาย น้องเตยอยากจะแนะนำให้นักท่องเที่ยวไปเที่ยวทางด้านน่านใต้บ้างค่ะ นั่นประกอบไปด้วย เวียงสา นาน้อย นาหมื่น และสถานที่ท่องเที่ยวที่น้องเตยอยากจะแนะนำเลย ก็คือธรรมในวัด นั่นก็คือวัดเชตวันค่ะ อำเภอนาน้อย ที่รอให้นักท่องเที่ยวได้เข้าไป ศึกษาธรรมะและปฏิบัติธรรม น้องเตยก็อยากจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องไม่ว่าจะเป็น อีสานเหนือใต้เข้ามาลองสัมผัส วัฒนธรรม และ สถานที่ท่องเที่ยวที่น่าตื่นตาตื่นใจของจังหวัดน่าน เที่ยวที่ไหนก็ไม่ม่วนใจเท่าเที่ยวที่น่าน ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ สาวงามหมายเลข 20
ใช่ค่ะ นางสาวทิตินันขันชัยค่ะ
มาลุ้นกันต่ออีก 2 ท่านนะครับ ไปต่อที่ผู้เข้าประกวดหมายเลข 23 ครับ
หมายเลข 23 ค่ะ นางสาวรัตนพัฒน์เขื่อนจานค่ะอำเภอเชียงกลางเป็นผู้ส่งเธอเข้าประกวดค่ะ
หนึ่งคำถามที่เธอเลือกด้วยตัวของเธอเองนะครับ ฟังคำถามกันครับ สองรอบที่พี่จ๊อบจะอ่านคำถามให้ฟังนะครับ ถ้าหากคุณได้รับตำแหน่งนางสาวน่านในฐานะทูตแห่งความงาม คุณจะประชาสัมพันธ์เมืองน่าน ร่วมกับภาครัฐและเอกชนอย่างไร และใช้จุดแข็งด้านใดของน่าน เชิญชวนนักท่องเที่ยว มาเที่ยวเมืองน่าน ให้มากขึ้น ฟังคำถามอีกครั้งนะครับ ถ้าหากคุณได้รับตำแหน่งนางสาวน่าน ในฐานะทูตแห่งความงาม คุณจะประชาสัมพันธ์เมืองน่าน ร่วมกับภาครัฐและเอกชนอย่างไร และใช้จุดแข็งด้านใดของน่าน เชิญชวนนักท่องเที่ยว มาเที่ยวเมืองน่านให้มากขึ้น เชิญตอบคำถามครับ
เจ้าสำหรับการที่น้องจะได้มา เป็นตัวแทนในการประชาสัมพันธ์นะเจ้า ก่อนอื่นการร่วมมือของภาครัฐและภาคเอกชน ต้องมีการวางแผนกันก่อนเจ้า การวางแผนที่ดีคือการประชุมพร้อมกันอย่างพร้อมเพรียง นั่นคือการประชุมแบบประชาธิปไตย ดังนั้นภาครัฐและภาคเอกชน ต้องมีการร่วมมือกันก่อนที่จะส่งงานมาให้น้อง และการที่น้องจะเป็นตัวแทนประชาสัมพันธ์ในจุดแข็งนั้นได้ จุดแข็งของจังหวัดน่านมีหลากหลายอย่างเจ้า ไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติ วัฒนธรรม อาหาร ภาษาการกิน ถ้าน้องจะเรียงจากจุดแข็งเรียงเป็นเหมือนสายน้ำน่าน จุดแข็งจังหวัดน่านมีต้นน้ำน่านที่เป็นแหล่งกำเนิดบ่อเกิดของวัฒนธรรมของชุมชนของจังหวัดน่านเจ้า และ ต้นน้ำน่านนี่ จะไหลลงมาสู่วัฒนธรรม อันได้แก่วัฒนธรรมทางภาษา วัฒนธรรมการใช้ชีวิต และวัฒนธรรม ทางการแต่งกาย จังหวัดน่านเฮาเจ้า มีหลายชนเผ่า หลายชาติพันธุ์บ่ว่าจะเป็นขมุ ม้ง เมี่ยน หรือแม้แต่ชนเผ่าผีตองเหลือง นี่คือหลากหลายวัฒนธรรมของจังหวัดน่านเจ้า และอีกอย่างหนึ่งล่ะเจ้า วัฒนธรรมของจังหวัดน่านบ่ว่าจะเป็นการแข่งเฮือเจ้า แล้วก็น้องอยากจะเจิญจวนป้อแม่ปี้น้องนะเจ้า หื้อมารวมกั๋น สร้างวัฒนธรรมที่ดี ตัวอย่างเช่นในถนนคนเดินเจ้า มีก๋านคัดแยกขยะ นี่เป๋นจุดแข็งตี้สำคัญที่สุดของจังหวัดน่าน หลายตี้มีขันโตก แต่เขาบ่มีก๋านแยกขยะ หลายตี้มีก๋านรวมพลกั๋น แต่จังหวัดน่านมีก๋านใส่แมส ป้อแม่ปี้น้องเจ้า จุดแข็งจังหวัดน่านแหมอย่างนึ่งก็คือ จิตใจ๋ของชาวน่านเจ้า ชาวน่านเป๋นชาวตี้อบอ้อมอารี บ้านเฮาเป๋นคนตี้จิตใจ๋ดีมาก ก๋านตี้เฮาได้เดินทางเข้ามาในจังหวัดน่าน ทุกคนต้อนรับขับสู้อย่างดี มีน้ำใจ๋ บ่มีใผเอาเปรียบ บ่มีก๋านลักเล็กขโมยน้อย นี่แหละเจ้าคือจุดแข็งของจังหวัดน่าน และน้องพร้อมที่จะเป๋นทูตในก๋านผลักดันวัฒนธรรมของจังหวัดน่าน น้องพร้อมที่จะเป๋นทูตประชาสัมพันธ์ของจังหวัดน่าน ในฐานะนักกฎหมาย น้องก็พร้อมที่จะเป๋นนักอู้ ขอบคุณเจ้า
ขอบคุณครับ
ค่ะ หมายเลข 23 ค่ะ นางสาวรัตนภัทร เขื่อนจันทร์ค่ะ
ไปต่อที่หมายเลข 24 เชิญครับ เธอจะเป็นคนสุดท้ายในรอบ 6 คนนี้ ค่ะ ที่จะตอบคำถามกับกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ เลือกมาหนึ่งซองคำถามตามระเบียบก่อนเลยนะครับ
หมายเลข มาลุ้นกัน 24 ค่ะ นางสาวพันภาษา ศรีแอร์ค่ะ อำเภอสองแคว ร่วมกับร้านเจ้าเงี้ยวนะคะ เป็นผู้ส่งเธอเข้าประกวดค่ะ
เช่นเคยนะครับ ฟังคำถามจากผมสองรอบด้วยกันครับ ถ้าหากคุณได้รับตำแหน่งนางสาวน่านในค่ำคืนนี้ และในฐานะที่คุณเป็นเยาวชน คุณจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับคนอื่น โดยเฉพาะเยาวชนที่เป็นสุภาพสตรีอย่างไร ฟังคำถามอีกครั้งนะครับ ถ้าหากคุณได้รับตำแหน่งนางสาวน่านในค่ำคืนนี้ และในฐานะที่คุณเป็นเยาวชน คุณจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับบุคคลอื่น โดยเฉพาะเยาวชนที่เป็นสุภาพสตรีอย่างไร เชิญตอบคำถามครับ
ค่ะ ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ หากน้องนิ้งได้เป็นนางสาวน่านในค่ำคืนนี้ น้องนิ้งจะเริ่มจากการปลูกฝังตัวน้องนิ้งเองค่ะ เริ่มจากการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม ให้กับตัวน้องนิ้ง และน้องนิ้งจะเริ่มส่งต่อปลูกฝังให้กับเยาวชน โดยการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมค่ะ และปลูกฝังการไม่เอารัดเอาเปรียบเกี่ยวกับสตรีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ และนี่คือการตอบคำถามทั้งหมดของผู้เข้าประกวดในรอบสุดท้ายครับ
ค่ะ
คุณอ้อมจากไหนนะฮะหมายเลขสุดท้ายนี้
หมายเลข 24 ค่ะ นางสาวพันภาษาสีแอร์ค่ะ อำเภอสองแควร่วมกับร้านเจ้าเงี้ยวเป็นผู้ส่งเธอเข้าประกวดค่ะ
เป็นกำลังใจให้กับทั้ง 6 หมายเลขครับคุณอ้อมและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ นี่คือช่วงวินาทีสุดท้ายก่อนที่กรรมการจะเร่งรวบรวมคะแนนอย่างต่อเนื่อง มาเป็นกำลังใจให้พวกเธอกันนะครับว่าใครจะได้ครอบครองมงกุฎนางสาวน่าน ในปี 2567 นี้ไปครองครับคุณอ้อม
อีกสักครู่ค่ะ เราจะได้รู้ผลอย่างเป็นทางการกันแล้วนะคะ ช่วงนี้ค่ะ เป็นกำลังใจให้กับสาวงามทั้ง 6 ท่าน ขอเสียงปรบมือดังๆ ให้กับสาวงามทั้ง 6 ท่านอีกครั้งค่ะ
ในรอบสุดท้ายนี้เราจะได้เชิญชวนสาวงามทั้งหมดเนี่ยนะครับ 6 ท่านได้เดินให้ทุกท่านได้ยนต์โฉมอย่างใกล้ชิดอีกครั้งหนึ่ง หลังจากตอบคำถามจากกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิได้เสร็จสิ้นแล้วนะครับ เริ่มต้นในการเดินรอบสุดท้ายในค่ำคืนนี้อย่างเป็นทางการเริ่มต้นจากสาวงามหมายเลข 1 ครับ
หมายเลข1ค่ะ นางสาวนภัสสรนันฟัน กลิ่นนาน่านเป็นผู้ส่งเธอเข้าประกวดค่ะ ต่อเนื่องกันเลยค่ะ หมายเลข4นางสาวบุญญานุชธนพัฒน์มหาวงศ์อำเภอเมืองน่านเป็นผู้ส่งเธอเข้าประกวดค่ะ สาวงามหมายเลขถัดไปค่ะ หมายเลข16ค่ะ นางสาวชนิดายาวิชัยอำเภอปัวเป็นผู้ส่งเธอเข้าประกวดค่ะ ต่อเนื่องหมายเลข 20 ค่ะ นางสาวทิตินันขันชัย ดร.โอคลินิกเป็นผู้ส่งเธอเข้าประกวดค่ะ หมายเลข 23 ค่ะ นางสาวรัตนพัฒน์เขื่อนจันทร์อำเภอเชียงกลางเป็นผู้ส่งเธอเข้าประกวดค่ะและหมายเลข 24 นางสาวภาษาสีแอร์อำเภอสองแควร่วมกับร้านเจ้าเงี้ยวเป็นผู้ส่งเธอเข้าประกวดค่ะ
มารอลุ้นกันในรอบสุดท้ายนี้ ท่านผู้มีเกียรติครับ และคุณผู้ชมทางบ้านด้วย ตอนนี้ทุกคนก็ตื่นเต้นและติดตามไปพร้อมกับผมและคุณอ้อมว่าใครจะได้ครอบครองมงกุฎเกียรติยศในค่ำคืนนี้
ค่ะ
นั่นคือมงกุฎนางสาวน่าน 2567 ท่านผู้มีเกียรติครับ ผ้าซิ่นที่ผู้เข้าประกวดในรอบสุดท้ายนี้ทั้ง 6 ท่านได้สวมใส่ คือซิ่นม่านเชียงแสน เป็นผ้าซิ่นตระกูลเชียงแสนโบราณ ที่มีโครงสร้างแบบซิ่นม่าน อันเป็นเอกลักษณ์ที่พบมากในจังหวัดน่าน ซึ่งต่อมาถูกพัฒนาในรูปแบบของซิ่นม่านแบบที่เห็นได้ในปัจจุบันนะครับ ผ้าซิ่นกลุ่มนี้สันนิษฐานว่ามีที่มามาจากชาวเชียงแสนโบราณที่อพยพมาอยู่ในเขตพื้นที่จังหวัดน่าน ซึ่งมาเป็นนันทบุรีศรีนครน่าน เมืองที่มีประวัติศาสตร์อันสวยงาม ภูมิปัญญา วิถีชีวิต ที่หล่อเลี้ยงวิถีผู้คนจากอดีต จากรุ่นสู่รุ่นมาจนถึงปัจจุบัน สนับสนุนเครื่องแต่งกายผู้เข้าประกวดในรอบนี้โดยคุณเอกอนันต์ โพสุยะ ลูกหลานของชาวเมืองน่าน บ้านช้างเผือกครับคุณอ้อม นี่เป็นซิ่นม่านเชียงแสนครับ
สวยงามมากจริงๆ ค่ะ ซึ่งมาสวมใส่บนนางสาวน่านทั้ง 6 หมายเลขนี้ ยิ่งสวยงามมากๆ เลยค่ะ อีกสักครู่นะคะ เราก็จะมาทราบกันแล้วล่ะว่า ใครคือผู้ครองตำแหน่งแห่งเกียรติยศและศักดิ์ศรีแห่งค่ำคืนนี้ กับตำแหน่งนางสาวน่านประจำปี 2567 ค่ะ ผู้ที่ได้รับตำแหน่งนี้นะคะ ก็จะเป็นผู้ที่เป็นผู้แทนของชาวจังหวัดน่าน หรือเรียกได้ว่าเป็นทูตทางวัฒนธรรม ที่จะสืบสานบอกเล่าเรื่องราวขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของชาวจังหวัดน่าน ให้ทั่วโลกได้รับรู้ต่อไปค่ะ ยังคงเป็นกำลังใจให้กับสาวงามทั้ง 6 หมายเลขนะคะ ขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านค่ะ ที่ทำงานกันอย่างหนักหน่วงกันเลยทีเดียวสำหรับช่วงนี้นะคะ ขอบคุณไปยังทุกท่านที่อยู่ให้กำลังใจเรากันที่ลานรวมใจแห่งนี้ รวมไปถึงขอบคุณทุกท่านค่ะ ที่รับชมผ่านทางไลฟ์สดค่ะ เพจที่นี่เมืองน่าน ประชาสัมพันธ์จังหวัดน่าน ขอบคุณพี่เลี้ยงนางงาม ขอบคุณสื่อมวลชน ทุกท่านที่ร่วมกันสร้างสรรค์สิ่งดีๆ เพื่อเมืองน่านบ้านเรานั่นเองค่ะ และค่ำคืนนี้ก็เป็นค่ำคืนที่ 9 แล้วนะคะ สำหรับการจัดงานประจำปีและของดีเมืองน่าน ประจำปี 2567